สวัสดีครับ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง ผูกดาวตามเดือนได้นำหลักวิชาโหราศาสตร์ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบบองศาดาว ทั้งสิบสองราศี มีอะไรเด่นๆมาตามกันนะครับ ราศีที่หนึ่งก็คือชาวเมษชาวเมษก็คงจะมีความวิตกกังวลเรื่องงานและก็เรื่องเงิน เพราะว่า ในระบบองศาดาวนั้นครับ พระเสาร์ พระเสาร์ เกาะอยู่ใน นวางคาร นวางคารก็คือราศีเมษฉะนั้น ชาวเมษก็จะมีความวิตกกังวล เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องงาน แต่ ในข้อเท็จจริงนั้นก็คือชาวเมษเนี่ย ตัวพระอังคารเองเป็นราชาโชค ฉะนั้นความวิตกนี้ก็จะเบาใจเรื่องความสามารถที่มีอยู่ว่าตนเองสามารถจะทำได้ นะครับ แล้วก็ชาวเมษนี่ก็จะใส่ใจกับบุคคลที่อยู่รอบข้างก็คือ มิตรบริวารหรือเพื่อนร่วมงาน ฉะนั้นมิตรบริวารหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนที่อยู่ใกล้ตัว ในการทำงานนั้นก็คงจะไม่ได้ดั่งใจมากนักฉะนั้น ชาวเมษก็อย่าวิตกกังวลมากจนเกินไป เพราะว่าการห่วงหรือการใส่ใจคนอื่นมากจนเกินไปนั้น จะทำให้เกิดความไม่สบายใจ สิ่งที่ชาวเมษจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพวิงเวียนศีรษะความดัน แล้วก็หลีกเลี่ยง เรื่องปากเสียง กับเพื่อนร่วมงานให้เยอะที่สุดหรือให้มากที่สุด เพื่อที่ตนเองจะได้มีความสุขนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของราศีพฤษภราศีพฤษภนี่ก็เป็นจังหวะที่มีความสุขเพราะว่าเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว มีงานใหม่ แล้วก็มีเรื่องของการใช้ความสามารถที่จะต้องผลักดันงานให้ก้าวหน้าหรือประสบความสำเร็จ ชาวพฤกษ์นี่ก็จะต่างจากชาวเมษตรงที่ว่า ไม่ได้วิตกเรื่องงานและก็เรื่องเงินแต่ชาวพฤกษ์นี่ก็จะวิตกเรื่องของความรัก การพูดจาการใส่ใจ การประคองเรื่องความรักให้มีความสุขและสดใส ในกรณีที่คนยังไม่แต่งงาน ส่วนคนที่แต่งงานแล้ว ถึงจะมีปากเสียงกันอยู่นะครับถึงจะมีความเห็นต่างมีปากมีเสียงกันอยู่แต่ว่าก็ยังรักกันเพราะว่าความเห็นต่างนั้นเป็นเรื่องปกติ ของชาวพฤกษ์นะครับในจังหวะนี้ ฉะนั้นก็ การซื้ออุปกรณ์ ในการทำงาน ซื้ออะไรที่มันจำเป็นเกี่ยวข้องกับการทำงานก็อย่า ใช้เงินมากจนเกินไป เพราะว่าถ้าซื้อพร้อมกันใช้เงินมากจนเกินไป ก็จะทำให้สภาพคล่องทางการเงินนั้นขาดลงไปอันนี้ชาวพฤกษ์ก็ควรพิจารณาเรื่องนี้ด้วย เรื่องต่อมาชาวเมถุน ชาวเมถุนนี่ก็ถือว่า มีความสุข มีความโชคดีเรื่องงาน ปัญหาเรื่องเงินและเรื่องญาตินี่ก็มีนะ มีแต่ว่าก็หาทางออกหรือแก้ไขได้ เพราะเงินที่ได้จากงานก็มาเฉลี่ยมาจุนเจือ เรื่องญาติเรื่องเครดิตต่างๆฉะนั้น ความสุขหรือความสำเร็จในงานเนี่ยมันก็ส่งผลต่อความก้าวหน้าในอาชีพ ความรักก็สดใส สิ่งที่เป็นห่วงก็คืออย่าใช้เงินเกินตัวเกินฐานะ จัดลำดับ ของที่จำเป็นและไม่จำเป็น จุดเด่นที่จะทำเงินให้ชาวเมถุนได้ดี ที่พอมองเห็นในช่วงสิบห้าวันแรกหรือสองสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนเนี่ยก็คือ เอ่อเรื่องการแข่งขันทุกชนิดนำโชคมาให้การแข่งขันที่ว่านี้จะเป็นกีฬาเป็นดวงเสี่ยงหรือการประมูลงานหรือการตลาดอะไรก็แล้วแต่แหละชาวเมถุนมักจะทำได้นะครับ ชาวกรกฎ ชาวกรกฎนี่ก็จะจัดลำดับความสำคัญเรื่องเงินแหละแบบมืออาชีพนะครับ เมื่อ ได้รับเงินได้รับเครดิตจากสถาบันทางการเงินเพื่อลงทุนอะไรบางอย่างก็ต้องจัดลำดับ ถ้าไม่จัดลำดับ เงินที่ได้มาหรือเงินที่กู้ยืมมา ก็จะไม่เป็นมรรคเป็นผล แล้วก็ ถ้าใช้ผิดวัตถุประสงค์ชาวกรกฎนี้ก็จะคืนทุนได้ยาก ฉะนั้นเป็นจังหวะของการ จัดลำดับเรื่องเงินแบบมืออาชีพ ทุ่มเทการทำงานให้มาก สิ่งหนึ่งซึ่งพอมองเห็นอยู่พอมองเห็นอยู่พระจันทร์ซึ่งเป็น เกษตรราศีกรกฎนี่เอื้อมไปถึงพระราหู ในหลักโหราศาสตร์ก็มองถึงเรื่องของการเงินต่อเงิน หรือการเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องการเงินถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ก็สามารถจะทำเงินได้ แล้วก็ สิ่งหนึ่งซึ่งจะต้องพิจารณาก็คือเรื่องแฟชั่นเรื่องอุปกรณ์อุปกรณ์การตกแต่งรถยนต์ ข้อควรระวัง อย่าโหมงานหนักมากจนเกินไป การโหมงานหนักการเดินทางไกลการยกของหนักจะมีปัญหาบริเวณกล้ามเนื้อไหล่และแขนอันนี้คือข้อเตือนของชาวกรกฎ ต่อมาชาวสิงห์ ชาวสิงห์นี่ก็ ช่วงนี้นะครับต้องจัดลำดับความสำคัญของเอกสารการติดต่อประสานงานทุกชนิด ชีวิตนี้ก็เหมือนกับว่าต้องพึ่งพึ่งปาฏิหาริย์เพราะว่า ในตำแหน่งเกษตรของราศีสิงห์เนี่ยไปอยู่กับพระอังคารอยู่ในราศีพฤกษ์ อาทิตย์อยู่ในเรือนพฤกษ์ก็คือพระศุกร์เป็นเกษตรก็คือความสำเร็จพระอังคารก็คือราชาโชค ฉะนั้นชาวสิงห์ก็อย่าใจร้อนมากจนเกินไป ว่ากันว่าคนที่ยังไม่มีคู่คนที่รู้จักหรือคนที่เรารักจะนำโชคเรื่องงานมาให้ แล้วก็ชาวสิงห์นี่ก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ โดยเฉพาะทานอาหารในตรงเวลา ในกรณีที่ชาวสิงห์ มีเรื่องของการ แข่งขัน นะครับมีเรื่องของการแข่งขันโดยเฉพาะเรื่องเงินนะครับ เรื่องเงินเรื่องกู้ยืมเรื่อง การนำเงินไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ จังหวะหรือช่วงนี้ พระศุกร์ พระศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ถือว่าดี พระจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่ดีและก็พระฤหัสกุมลักษณ์ในราศีพฤกษ์ก็เป็นจังหวะของชาวชาวสิงห์ นะครับชาวสิงห์เพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ในนวางสุขเป็นจังหวะของชาวสิงห์ที่จะต้อง ทำกิจกรรมใหม่ๆทำงานพาร์ทไทม์หรือทำงานล่วงเวลาเพื่อหารายได้ที่เป็นกอบเป็นกำ มาช่วยพยุงฐานะและเครดิตที่ตนเองควรจะได้ ชาวกัน ชาวกันว่ากันว่าพูดให้น้อยนะครับเพราะว่าสิ่งที่ตนเอง มีอยู่หรือทำอยู่ก็มากพออยู่แล้วนะครับ ชาวกันก็ต้อง ตัดความกังวลออกไป แล้วก็จุดเด่นของชาวกันก็คืองานสำคัญสำคัญมักจะมีคนให้ความร่วมมืออย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าต้องรอนิดนึงนะสิ่งที่ ชาวกันจะต้องพิจารณาหรือเป็นจุดดีนะเป็นจุดดีก็คือเรื่องเงิน เรื่องเงินนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีละ เหตุผลที่อยู่ในเกณฑ์ดีเพราะว่าพระอังคารมหาจักรกุมลักษณ์ แล้วก็ มีพระเสาร์มาร่วมด้วยนะครับแล้วก็พระราหูเอื้อมถึง ฉะนั้น ปัจจัยแวดล้อมของชาวกันเนี่ยถ้าว่าไปแล้วนะครับ ว่าไปแล้ว ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งที่ ดี และ องศาพระพุธอยู่ในตำแหน่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ก็สามารถจะดูแลจัดการได้แต่คนที่มีคู่แล้วก็มักจะห่างกันนิดนึง โดยเฉพาะเรื่องงาน นะครับอันนี้ก็คือ จุดเด่นของชาวกันชาวตุล ชาวตุลนี่ก็ ให้น้ำหนักเรื่องมิตรเรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัวนะเพราะว่าชาวตุลนี้ก็พระศุกร์ พระศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ดี คำว่าตำแหน่งที่ดีในที่นี้ก็หมายถึงว่าในสิบลักษณ์นั้นพระศุกร์เป็นมหาจักร แล้วก็ใน โหราศาสตร์ลักษณ์เดียวนั้นพระศุกร์ อยู่ในนวางเสาร์ แล้วก็พระเสาร์อยู่ในนวังคารดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งที่ดีเป็นราชาโชค ก็มองว่าชาวตุลเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องวิตกกังวลเรื่องครอบครัวเรื่องมิตรเรื่องเพื่อน เรื่องญาติ ปัญหาเรื่องเงินแต่ชาวตุลนี่ก็สามารถจะทำได้ แต่ต้องอาศัยเวลานิดนึง ฉะนั้นเรื่องความรักความเห็นใจนี่ก็เป็นจังหวะ ของความโชคดีของชาวตุล ที่มีผู้ใหญ่คอยดูแลคอยให้คำปรึกษา และก็คอย สนับสนุน เรื่องเงินหรือเรื่องความรักชาวตุลก็ได้รับ ความเห็นอกเห็นใจจากผู้ใหญ่ในกรณีที่มีปัญหาก็สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลได้ คนมีคู่นะครับก็มักจะได้ของขวัญของรางวัลที่มีค่า แล้วก็ การติดต่อสื่อสารการค้าการขายต่างๆนั้นชาวตุลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ นำผลประโยชน์หรือมีกำไรในการ ติดต่อสื่อสารนะครับ ชาวพิจิก ชาวพิจิกก็ มีความสุขแต่ว่าชาวพิจิกก็จะโหมงานค่อนข้างจะหนัก ความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็มีคนคอยดูแลนะครับ การใช้เงินนี่ก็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 จัดลำดับความสำคัญ แต่ชาวพิจิกนี้ดวงเสี่ยงค่อนข้างจะ ขึ้นสูงเขาว่า มีโอกาสได้โชคแบบคาดไม่ถึง เขาควรระวังนะครับระวังขัดแย้งกับพี่น้อง หรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัย ญาติผู้ใหญ่ นะครับถ้ามีความขัดแย้งกับญาติพี่น้องเรื่องที่อยู่ที่อาศัย เรื่องเงินนะครับถ้ามีปัญหาชาวพิจิกก็ต้องให้ญาติผู้ใหญ่ คอย คอยกำกับดูแลหรือมาแบ่งปันผลประโยชน์หรือมาเจรจาตกลง เพื่อให้พี่น้องหรือคนที่ความเห็นไม่ลงรอยกันหรือไม่ตรงกันนั้นได้ยอมรับนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของชาวธนู ชาวธนูก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้ มีแต่คนยกย่องเหตุผลที่ยกย่องเพราะว่าชาวธนูเป็นคนที่ซื่อสัตย์ตรงมาตรงไป คนโสดก็มีปัญหาอยู่บ้างนิดหนึ่งคือห่างกับคนที่เรารัก มีเงินสดผ่านมือค่อนข้างจะเยอะแต่ชาวธนูเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัว นะครับมีความซื่อสัตย์ก็เป็นคนแบกเขาเรียกว่าแบกภาระ หรือแบกความรับผิดชอบ ฉะนั้นชาวธนูก็จะมีจุดเด่นเรื่องการใช้ความรู้ละเพราะว่าพฤหัสอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเรือนมังกร เป็นกระดุมพระของชาวธนูในสิบลักษณ์ แล้วก็ พระพุธกับพระพฤหัสนี่เกษตรสลับเรือนฉะนั้นชาวธนูก็ดูแล มิตรดูแลญาติดูแลคนใกล้ชิดได้นำความรู้ความสามารถไปใช้กับงานกับคนที่อยู่รอบข้างได้ ชาวธนูเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็ปัญหาเรื่องเครดิตเรื่องเงิน ต่างๆนั้นชาวชาวธนูก็รักษาคือหมายถึงว่าตรงมาตรงไปจุดเด่นก็คือ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสิ่งที่ชาวธนูจะต้องระมัดระวังก็คือรับฟังความคิดเห็นของผู้ใหญ่ในกรณีที่มีปัญหาเรื่องความรักหรือเรื่องคู่เพราะผู้ใหญ่ท่านห่วงใยก็อย่ามั่นใจตนเองมากจนเกินไปนะครับ ชาวมังกรชาวมังกรก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมของครอบครัวล่ะ ทำงานเก็บเงินเพื่อลูกเพื่อครอบครัว ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของชาวมังกรนะครับเพราะว่าเจ้าเรือนมังกรก็คือพระเสาร์ไปอยู่ในนวางพุธมีพระอังคารเป็นมหาจักรมาอยู่ด้วยในสิบลักษณ์ แล้วก็ชาวมังกรนี่ครับพระเสาร์ไปอยู่ในนวางอังคารอังคารเป็นราชาโชคเหนื่อยก่อนเหนื่อยก่อนถึงจะได้โชคเหนื่อยก่อนถึงจะได้ความสำเร็จ และที่สำคัญก็คืองาน งานการแสวงหาเงินหาทรัพย์มาจุนเจือครอบครัวนั้น หลังจากเหน็ดเหนื่อยหลังจากโหมงานหนักแล้วเขาบอกว่า ได้เงิน ได้เงินได้ทรัพย์ตามที่ตนเองต้องการ ประเด็นแรกก็คือมิตรดีเพื่อนดีเพื่อนนี่จะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเรื่องงาน ให้ความสนใจในการทำงานและรายได้ ทำให้มีงานทำมีรายได้ เกณฑ์ของชาวธนูก็คือเดินทางไกล งานหนัก ทำได้การเงินดีแต่ว่าปัญหาของชาวมังกรก็คือให้ดูแลสุขภาพนะครับชาวกุม ชาวกุมนี้เป็นช่วงจังหวะของการซ่อนตัวเก็บตัวไม่ค่อยเปิดเผยเหมือนกับว่า ตัวเองมีภาระไม่อยากจะทำกิจกรรมสาธารณะหรือเป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องรายได้ เรื่องในบ้านปัญหาต่างๆเรื่องสุขภาพนะครับ ของคนที่อยู่ในบ้านนะครับชาว กลุ่มนี้ก็จะเก็บตัว พยายามทำทุกอย่างที่เกี่ยวข้องให้ดีที่สุด อ่าแล้วก็งานที่ถูกมอบหมายทั้งงานในบ้านและนอกบ้านชาวกุมก็ถือว่าทำได้ เพราะว่าความสำเร็จของพระราหูก็คือเป็นคนที่ตัดสินใจเร็ว เป็นคนที่ทุ่มเท และเป็นคนที่ เวลาทำอะไรแบบทำจริง ฉะนั้นการห่างเหินจากสังคมการเจ็บตัว การไม่อยากทำกิจกรรมสาธารณะก็เพื่องานเพื่อเงินเพื่อรายได้ และก็เพื่อครอบครัว ฉะนั้นชาวกุมก็ถือว่าเป็นจังหวะของการทุ่มเทในการทำงาน กักตัวเก็บตัว นะครับทำงานทำเงินให้สำเร็จเพื่ออยากจะได้เงินได้ทรัพย์และก็แก้ปัญหาเรื่อง ในบ้านได้ ว่ากันว่าให้ระวังสุขภาพเรื่องความวิตกกังวลเรื่องความคิดมากเรื่องท้ายทอย เรื่องบริเวณบ่าไหล่ แล้วก็ดวงตา อ่าแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็พ่วงไปถึงเด็กๆที่อยู่ในปกครองนะครับลูกหลานหรือคนที่อยู่ใต้ปกครอง มักจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพชาวมีน ชาวมีนค่อนข้างจะโดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องความรัก ว่ากันว่ารัก รักแบบไม่มีเหตุผลรักแบบหลง อ่าเป็นความรักที่เกิดจาก คนรู้จักกันหรือคนร่วมงานกันมาก่อน นั้นก็เริ่มต้นจากการแอบรักแอบชอบ เปลี่ยนมาเป็นความรักที่เปิดเผย ฉะนั้นเพื่อนร่วมงานก็จะกลายเป็นคนรัก อ่าเป็นเกณฑ์หรือเป็นจังหวะที่จะต้องทำเงิน ทำเงินให้เยอะ มีความจำเป็นที่จะต้อง รับเงินกับค่าใช้จ่าย ประเด็นต่อมาก็คือ การเดินทางไกล การเดินทางไกลนี่ก็เป็น เรื่องที่ตกลงและนัดหมายกันไว้แต่ว่าการเดินทางไกลก็เป็นจังหวะของการเลื่อนเวลาออกไปคือไม่ตรงตามที่นัดหมาย วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็นำหลักวิชาโหราศาสตร์ทั้งสิบสองราศีมาฝาก วันนี้เอาแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ